วัดดังศรีราชา คึกคัก แห่ขอโชค ท้าวเวสสุวรรณทรงราหู ท่านทองล้น ถูกรางวัลที่หนึ่งและสิบเอ็ดคน วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดเขาช่องลม ตำบลเขาคันทรง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ประชาชน ต่างเดินทางมาพักผ่อน และท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ หลายคนพากันมา กราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณทรงราหู ท่านทองล้น ที่ตั้งตระหง่าน อยู่หน้าเขาช่องลม ซึ่งพบว่าประชาชนที่พากันมากราบไหว้บูชาด้วยเครื่องบูชาหลากหลาย ซึ่งทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้บูชา ทั้งพวงมาลัยสีแดง ดอกกุหลาบแดงเก้าดอก ธูปเก้าดอก เทียน น้ำแดง ประทัด เพื่อขอพร ขอโชคลาภ เงินทอง ลาภยศ หน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรือง และที่พลาดไม่ได้คือการอธิษฐานขอเลขเด็ดไปจุดที่กระถางธูปซึ่งในตอนนี้ทางวัดได้นำรูปหล่อพระครูพิพิธศาสนการ อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาช่องลม และพระพุทธรูปสมเด็จองค์ปฐมรูปหล่อหลวงปู่ฮก วัดมาบลำบิดมาให้ประชาชนได้กราบไหว้บูชา รวมถึงรดน้ำขอพรในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันที่ลานท้าวเวสสุวรรณ ที่ผ่านมามีคนมาขอพรให้ขายที่ดินได้ ซึ่งก็สำเร็จตามที่ขอสามารถขายที่ดินกันได้แล้วกว่า สามสิบ ราย และยังเคยมีผู้โชคดี ถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วถึง สิบเอ็ด ราย และพากันนำของมาแก้บนตามที่ให้สัญญาไว้กับองค์ท้าวเวสสุวรรณ ทั้งนี้ประชาชนชาวไทยนั้นมีความเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นหัวหน้าแห่งยักษ์ภูตผีปีศาจคอยดูแลไม่ให้มารังควานผู้คน และมีเมตตาให้โชคลาภสิ่งที่ผู้คนปรารถนา โดยท้าวเวสสุวรรณทรงราหู ท่านทองล้นองค์นี้มีความสูง เก้า เมตร มีน้ำหนัก หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม จัดสร้างโดยพระครูปลัดวรรณวัฒน์เจ้าอาวาสวัดเขาช่องลม